รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดชาติไทยไทย ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณี ไม่มีกีดกัน เกิดได้คงไทยนั้น
สลามัดค่ะ ที่เห็นกำลังร่ายรำอย่างสวยงาม ด้วยท่วงท่าที่ดูทะมัดทะแมงอยู่นี้ คือการแสดงที่เรียกว่าศีละ ศีละ หรือศีละ หรือดีกา หรือบือดีกา เป็นศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวด้วยมือเปล่า เท้าเปล่า ของชาวไทยมุสลิมจังหวัดชายแดนภาคใต้ของประเทศไทย ซึ่งรับอิทธิพลมาจากประเทศอินโดนีเซีย คล้ายมวยไทย แสดงกันเป็นคู่ๆ เรียกว่า บือลาแว อดีตการรำศิละเป็นศิลปะการป้องกันตัว แต่ปัจจุบันการรำศิละเป็นการแสดงเพื่อสร้างความบันเทิง ซึ่งมักจะได้รับเชิญให้ไปร่วมแสดงตามสถานที่ต่างๆ ผู้แสดงจะแต่งกายด้วยเสื้อคอกลม นุ่งกางเกงขายาว นุ่งผ้าซอแกะสั้นเหนือเข่า ทับอยู่ข้างนอก โพกศีรษะ มีเครื่องดนตรีศิละประโคมประกอบเช่นเดียวกับมวยไทย มีสามชนิดคือ คือแน จำนวน หนึ่งถึงสอง ใบ คง จำนวนหนึ่งใบ ซูนา จำนวนหนึ่งเลา โดยปกติจะนิยมแสดงกันบนพื้นดิน สนามหญ้า หรือลานบ้าน การแสดงเริ่มด้วยลวดลายท่าร่ายรำ ดูชั้นดูเชิงกัน โชว์พลังข่มขวัญคู่ต่อสู้ บางครั้งจะกระทืบเท้า ตบมือฉาดฉาด หรือใช้ฝ่ามือตบต้นขาของตน ให้เกิดเสียงดังเพื่อข่มขวัญคู่ต่อสู้ นักศิละก็จะขยับเข้าใกล้กัน และหาจังหวะเข้าห้ำหั่นซึ่งกันและกัน เพื่อให้คู่ต่อสู้เพลี่ยงพล้ำ พ่ายแพ้ ซึ่งใช้เวลาประมาณคู่ละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เมื่อการต่อสู้จบลง ทั้งคู่จะทำความเคารพผู้ชม โดยการโค้งคำนับ และจะทำสลามัตต่อกัน คือการทำความเคารพแบบพื้นเมือง โดยการยื่นมือทั้งสองออกไปขอสัมผัสกัน แล้วเอาฝ่ามือทั้งสองข้างของตนมาแตะที่หน้าผากกับหน้าอก เหมือนเป็นการให้อภัยซึ่งกันและกัน
ประโยชน์กับร่างกายก็คือฟื้นฟูหนึ่งก็คือฟื้นฟูประเพณีวัฒนธรรม การละเล่นพื้นบ้านของชาวมุสลิมภาคใต้เรา แล้วก็สองก็เพื่อเป็นการออกกำลังกายประโยชน์ที่ได้เพิ่มก็คือการออกกำลังกาย แล้วก็พยายามจะฝึกเยาวชนของเรานั้นให้ได้ห่างไกลยาเสพติด แล้วก็มีมีการละเล่นส่วนนี้เข้ามามีส่วนร่วมกับนักเรียนของเราด้วย
ศิละจึงเป็นการแสดงพื้นบ้านที่ได้รับความนิยมและรักษาไว้ซึ่งอัตลักษณ์มรดกทางการต่อสู้ของชาวไทยมาลายูที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอันทรงคุณค่าที่แฝงเอาไว้ ซึ่งการให้เกียรติและเคารพซึ่งกันและกัน ทุกศาสนา ทุกชาติพันธุ์ ทุกภูมิภาค บนผืนแผ่นดินไทย รวมใจเป็นหนึ่งเดียว